สำหรับประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นภาพรวมทั่วโดยทั่วๆไปคือณเวลานี้เนี่ยเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์การออกดอกของทุเรียนในปีนี้ออกง่ายออกมากแล้วก็ออกใกล้เคียงกันนั่นเป็นประเด็นที่ผมจึงต้องเอาสาระที่เกี่ยวข้องกับการประเมินสถานการณ์แล้วก็การประเมินสถานการณ์การตลาดมานำเสนอซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพที่ชัดเจน และถ้าหากว่าเราเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วนั่นหมายความว่าเราก็จะตัดสินใจได้ง่ายต่อการที่จะก้าวไปข้างหน้า คือบางอย่างบางเรื่องนั้นเรามองนางทั้งในระยะสั้น ในระยะยาวแต่การวางแผนของทุเรียนเนี่ยเราทำวันนี้มิใช่ว่าเราจะมองแค่วันนี้นะครับเรามองข้างหน้าไกลที่สุดแล้วเราจึงปฏิบัติในวันนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงมีความแตกต่างกันอย่างมากมายในเชิงของการจัดการเพราะเรามองตลาดปลายทางเป็นตัวที่เป็นตัวแปร เหตุผลอยู่ตรงนี้ครับส่วนต่อมาผมเองนั้นก็ยังคงที่อยากจะนำเรียนว่าทุเรียนนั้นถือเป็นพืชเศรษฐกิจและเป็นพืชที่มีลักษณะโดดเด่นเพราะฉะนั้นเรื่องของการตลาดก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่จะต้องกังวลเพราะทุกคนไปฟังไปได้ข่าวได้ข้อมูลว่าต่อไปทุเรียนจะทำยังไงจะไปขายตรงไหนจะเป็นอย่างไรอะไรนั้นเหล่านั้นพี่น้องเกษตรกรครับท่านไม่ต้องกังวลมากเรื่องนี้ เพราะมันยังมีกลไกอีกมากมายที่จะมาเป็นตัวคุมกำเนิด ทำให้ทุเรียนนั้นไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้ตาม1 บวก 1 เป็น 2และสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมองและผมก็มองอยู่และก็เล่าให้ฟังไว้แล้วว่า อย่างกรณีของทุเรียนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะบริโภคสด สิ่งที่จะเป็นตัวปรองรับในอนาคตก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมการแปรรูปหรืออุตสาหกรรมด้านการเกษตร จะเข้ามามีบทบาทมากอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของทุเรียนกวนทุเรียนทอดทุเรียนชิปทุเรียนฟรีซไดทุเรียนแช่แข็งอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งนั่นหมายความว่าในอนาคต ก็จะต้องมุ่งพัฒนาตรงนี้ต่อไปเพื่อมารองรับในส่วนของผลผลิตที่เป็นส่วนเกินการตลาด แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ สิ่งที่เรากำลังมองต่อก็คือว่า ถ้าเมื่ออดีต เราเคยเจอปัญหาตรงนี้มา ผมเอง ได้รับ การสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาแนวทาง จากสมัยนั้นเนี่ยอาจจะเป็นท่านผู้ว่าอมรอนันตชัย เราทำการ มีหน่วยงานเล็กๆครับที่ศึกษาเรื่องนี้แล้วผมก็ยืนยันว่างานวิจัยอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ยังอยู่ที่จังหวัด ก็คือแทนที่เราจะไป กังวลในเรื่องของการที่มีทุเรียนจำนวนต้นมาก เราก็มาแบ่งนะครับเราก็มาแบ่งในส่วนของทุเรียนเนี่ยออกมาเป็นกองย่อยๆย่อยๆจังหวัดจันทบุรีมีกี่อำเภออำเภอนั้นจะมีผลผลิตช่วงไหนช่วงไหนช่วงไหนอย่างไรและเราก็เอาไอ้ทุเรียนที่มันเป็นกองเนี่ยให้มันแบะลงแบะลงแบะลงแล้วก็ให้อยู่ในแนวราบ นั่นหมายความว่ากระบวนการทำสารกระบวนการทำนอกฤดูทำรุ่นธรรมชาติทำรุ่นกลางรุ่นล่ารุ่นหลัง จะต้องนำมาจัดเป็นระบบขึ้นมา แค่เพียงเท่านี้ทุเรียนจากกองที่เป็นกองสูงก็จะแบนราบตลาดเขาก็รองรับได้อยู่ในระดับปกติ นั่นคืออีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลเรื่องนี้มาก แต่ว่าณวันนี้เวลานี้ทำในสวนของเราให้ดีที่สุด สิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอต่อก็คือต่อจากเนื้อหาเมื่อวานนี้คือย้อนให้เห็นนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเอาสาระเหล่านี้เนี่ยมานำเสนอมาทบทวนกันเพื่อให้ท่านเข้าใจก่อนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะก้าวต่อไปประเด็นที่ผมกำลังอธิบายต่อก็คงเป็นเรื่องของการจัดการในภาพรวม หลังจากที่เรามีการตัดแต่งดอกแล้ว ในสูตรสำเร็จของการทำทุเรียนก็คือเราก็จะต้องเพิ่มปริมาณและคุณภาพของใบถ้าเราทำได้ แต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะต้องทำให้ใบชุดนี้มีอายุที่ยืนยาวที่สุด แล้วเขาก็จะต้องมีการพัฒนาตามวงรอบของใบตามปกติ เพราะฉะนั้นหลายท่านที่ ติดตามในรายการก็จะถามว่าแล้วจะทำใบเนี่ยจะทำยังไงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปว่า ทุเรียนของท่านออกดอกที่ใบแก่ ใบนั้นมีอายุแก่อั้นตันดำหรือเปล่า ถ้าใช่ท่านก็สามารถที่จะดึงใบอ่อนได้ แต่ถ้าไม่ใช่ คือใบเนี่ยมันเพิ่งอายุ60วันเราโฉบสารเราทำนู่นทำนี่ใบเขายังไม่แก่แต่เขาออกดอกได้ เพราะเขาสมบูรณ์อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปดึงใบได้นะครับคือดึงไปก็ไม่มีประโยชน์แต่เราต้องเปลี่ยนมาเป็นบำรุงใบแทน ทีนี้ในการบำรุงใบเนี่ย เป็นเรื่องของการบำรุงดอกไปในตัว อธิบายมาตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่าการบำรุงใบ กับการบำรุงดอกปฏิบัติในครั้งเดียวกัน ก็คือพ่นไปทั้งที่ใบและที่ดอก ส่วนกรณีของการกระตุ้นหรือการทำให้ทุเรียนแตกใบอ่อนอันเนื่องมาจาก เราออกดอกตอนใบแก่สภาพใบไม่ดีปลายใบมีอาการใบไหม้มีอาการขอบใบแห้งใบกล้าน ตรงนี้เราก็จะเริ่มต้นจากการเพิ่มปริมาณน้ำจาก3วัน มาเป็นวันเว้นวัน จากการให้ปุ๋ยเราก็จะใส่ยูเรีย 4600 หรือในกรณีที่ท่านจะใช้ยูเรียส่งเข้าไปทางระบบทางน้ำหรือใช้เครื่องราดก็จะเป็นเรื่องของ TK ซอย 5 กับเซอร์คอน ในส่วนของปุ๋ยสูตรเสมอนั้น เราจะให้ภายหลัง หรือท่านอาจจะส่งไปในเวลาเดียวกัน ทีนี้ในการกระตุ้นใบนี่นะครับอยากจะฝากอย่างนี้ว่า ทั้งดินเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะต้องทำสัมพันธ์กัน ส่วนทางใบ เราก็จะพ่นเฉพาะดึงใบเท่านั้นก็มีในกลุ่มของสาหร่ายมียูเรียมีธาตุสังกะสีมีในกลุ่มของพวกอะโทนิก อันนี้คือพ่นไปที่ใบเพื่อกระตุ้นใบประมาณสัก2 ครั้งเท่านั้น ส่วนกรณีการบำรุงใบจะต้องปฏิบัติ หลังจากใบอ่อนเขาเดินแล้ว อันนี้คือคำอธิบายง่ายๆ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เราดึงใบ เราให้น้ำทีวันเว้นวันเราหว่านยูเรียเราลาดทีเคซอย5เซอร์คอนอันนี้คือทางดินส่วนทางใบนั้นเราก็จะพ่นสาหร่ายยูเรียสังกะสีพ่นไปเน้นนอกทรงพุ่มเพื่อกระตุ้นใบพ่นไป2 ครั้งห่างกันอยู่ที่ประมาณสัก5 วัน 7 วัน ถ้าเขาออกเราก็จะเปลี่ยนสูตรทันที จะออกเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับอาจจะเป็น 20% 30% 50% ทั้งนี้นี่อยู่ที่พื้นฐานของต้นสมบูรณ์มากออกใบอ่อนน้อยถ้าสมบูรณ์น้อยจะแตกใบอ่อนมาก อันนี้ก็คือตัวปฏิบัติ ในขณะเดียวกัน ในจังหวะตรงนั้นเนี่ยเราต้องใส่ยากำจัดแมลงไหมเราไม่ใส่นะครับ เราไม่ได้ต้องการถึงจะต้องทำเป็นสูตรสำเร็จเราจะเป็นผู้พิจารณาตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงถ้าไม่มีแมลงก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่ สารป้องกันกำจัดเชื้อราก็ยังไม่จำเป็นต้องใส่ ถ้าเราไม่มีเหตุ แต่ทำไมเราถึงบอกไว้อย่างนี้เพราะว่าถ้าหลังจากที่ใบอ่อนเขาขยับออกมาแล้ว ทุเรียนถ้าไม่มีใบอ่อนย่อมไม่มีแมลง และในด้านของเชื้อรา ถ้าเราจะทำการพ่นเราต้องไปดูสภาพอากาศถ้าไม่มีหมอกไม่มีน้ำค้างเราก็ไม่มีความจำเป็นเพราะตอนนี้อากาศค่อนข้างจะแห้ง แต่ทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาไปรวมตัวกันหลังจากที่ทุเรียนแตก ใบอ่อนแล้ว พอหลังจากที่เราดึงใบได้2 ครั้งใบอ่อนขยับออกมาหรือไม่ขยับออกมาก็ตาม เราก็จะหยุดขั้นตอนนี้ทันที หลังจากนั้นเราก็จะมาบำรุงใบ ส่วนทางดินนั้น เราก็จะใส่สูตร8 24 24จะเป็นยาร่าหรือจะเป็นคนเขียวก็แล้วแต่ ใส่เข้าไป ในคำแนะนำของท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์เองนะครับก็ยังคงแนะนำในส่วนของ TK ซอย 2 แล้วก็เซอร์คอนอยู่ ประเด็นถัดมาทางใบล่ะ หลังจากที่เราใช้สาหร่ายยูเรียสังกะสีพ่น2 ครั้งแล้วจะแตกหรือไม่แตกก็แล้วแต่เราก็จะเปลี่ยนทันทีครับ มาเป็นในส่วนของการบำรุงใบ และบำรุงดอกไปในเวลาเดียวกัน ปุ๋ยทางใบนั้นก็จะเป็นสูตรเสมอ บางท่านกลัวจะแตกใบอ่อน ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอมากไม่ชอบกลัวแตกใบอ่อน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านไม่สบายใจท่านก็ใช้5 25 30 7 24 34หรือมามิโกร6 32 35ไป อันนั้นก็คือส่วนที่ ท่านสามารถจะใช้ได้ ตัวที่จะเข้าไปเสริมทำให้เกิดการย้ายพลังงานจากใบมาที่ดอกก็คือตัวแคลเซียมโบรอน อันนี้ก็จากโนหรือ amino acid ถ้าในสภาวะที่เกิดการแตกใบอ่อนมาก แล้วท่านไปพบอาการดอกร่วง กรณีของตรงนี้เราจะปรับเปลี่ยนสูตรทันที อย่างกรณีของปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเดิมตามที่ท่านต้องการใช้ ธาตุอาหารจะต้องเป็นแคลเซียม เดี่ยว นะครับแคลเซียมเดี่ยวเช่นโมฟรุตโมโนแคลแคล40แล้วก็ใส่โบลอนเดี่ยวเข้าไปด้วยอย่างเช่นนิปหรือโบลอนโก ตัวที่จะเสริมเข้ามาอีกก็คือน้ำตาลทางด่วน น้ำตาลทางด่วนนั้นจะไปช่วยเสริมพลังงานในกรณีถ้าโรคเป็นนู่นเป็นนี่ คือเราไม่ได้ใช้ตลอดนะครับ และผมก็ย้ำไว้เลยว่า เมื่อกี้สักครู่หนึ่งเนี่ยเราแนะนำว่าท่านต้องใส่โบลอนถ้าท่านใช้น้ำตาลทางด่วนแล้วท่านใส่นิปหรือโบลอนโกเข้าไปน้ำตาลจะถูกเก็บลงไปใต้เปลือกทันทีเพราะฉะนั้นท่านก็จะปลอดภัย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้คือการที่ดอกจะสมบูรณ์ขึ้นและหยุดการหลุดร่วง กรณีนี้เป็นกรณีพิเศษที่ถ้า เราไปพบว่าดอกมีอาการร่วง คือบางท่านเนี่ยนะครับ ได้สอบถามมาว่าทำไมดอกมันร่วง ผมก็ตอบไม่ได้ครับ แต่ผมจะให้ท่านย้อนกลับไปดู สาเหตุของการร่วง มันดกไปหรือเปล่า ถ้าดอกมันดกมากมันต้องร่วงครับมันไม่ร่วงมันอยู่ไม่รอดหรอก หรือสองมันต่างรุ่นกันหรือไม่ ถ้าพี่มากน้องน้อยน้องก็ร่วง แต่ถ้าน้องมากพี่น้อยพี่ก็ร่วงอะไรก็ตามที่เป็นรุ่นใหญ่เขาจะอยู่รุ่นที่น้อยจะถูกเบียดออกไป แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่ต้องการที่จะให้เกิดความเสียหายในรุ่นนี้เราก็ทำการพ่นปัจจัยแล้วก็เจาะไปที่ลูกโดยตรง ที่ดอกโดยตรงนะครับขอไป แล้วก็พ่นไปที่ใบด้วย เท่ากับว่าเป็นการบำรุงทั้งสองส่วน เราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้ ในความหมายที่ต้องมาอธิบายณเวลานี้ก็เพราะว่ามันกำลังเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น คืออธิบายมาตั้งแต่การบรรยายสาระนะครับว่าดอก 30,000 ดอกเนี่ยยังไงยังไงมันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติมันคงไม่ไหวแล้วครับเพราะฉะนั้นท่านเองนั้นก็ต้อง ดูว่าถ้ามันร่วงแล้วมันไม่มีผลกระทบอะไรเราก็ปล่อยให้เขาร่วงซะบ้างแต่ถ้ามันจะมีผลกระทบเราก็รีบเอาปัจจัยไปพ่น อันนี้คือขั้นตอนตรงนี้ ถัดมา ในส่วนของการที่เรา สามารถที่จะดึงใบได้ แต่ถ้าหากว่าเรา ไปเจอสภาวะที่อีก ข้างหนึ่งก็คือออกดอกที่ใบเพสลาดเพิ่งจะแก่และเขาออกดอก ในกรณีเหล่านี้เนี่ยเราไม่ต้องไปดึงใบครับดึงยังไงก็ไม่ออก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราก็คือบำรุงนั่นเองทางดินเราก็ใส่824ทางดินเราก็ลาด TK ซอย5เซอร์คอน บำรุงดอกไป ส่วนทางใบ เราก็พ่นบำรุงใบไป ทีนี้ในการพ่นบำรุงใบและดอกนี่แหละครับ เป็นประเด็นที่หลายท่านยังสงสัยและก็คาใจอยู่ตรงที่ว่า แล้วเราจะใช้สูตรไหน เราจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนดีระหว่างสูตรสะสม กับสูตรบำรุงก็คือสูตรเสมอ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย เพื่อความสบายใจ ของท่านที่เป็นกังวลท่านอยากจะใช้5 25 30นะครับ หรือ7 24 34หรือ6 32 35อันนั้นคือความสบายใจของท่านก็ใช้ไปเถอะ แต่ถ้าถามผมผมจะแนะนำสูตรเสมอ เพราะเราต้องการปริมาณไนโตรเจนที่สูงขึ้น ทำไมเราถึงอธิบายอย่างนี้ คือถ้าท่านไปใช้ตัวคุมใบมากๆอย่างเช่นบางตัวนะครับ0 25 30หรือตัวกดใบอะไรเหล่านี้มันเท่ากับไปเปลี่ยนโครงสร้างภายในต้นแทนที่เขาจะเริ่มทยอยแตกใบอ่อนเขาก็แตกไม่ได้ มันก็เหมือนอั้นไว้อั้นไว้อั้นไว้จนกระทั่งฝายหรือทำนบเนี่ย มันปิดจนกระทั่งความสามารถมันรับไม่ได้ ทำนบมันก็แตกฝายก็แตก ใบอ่อนก็ทะลักออกมาอันนี้เสียหาย แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าสมมุติว่าท่าน พ่นปัจจัยสูตรเสมอ ท่านก็บำรุงไปตามภาวะปกติครับ ใบอ่อนเขาจะมาก็ให้เขามาไป เพราะเขาจะไม่มาเป็นกองทัพแบบ กรณีที่เราไปคุมไว้เขาจะไหลออกมาเรื่อยๆหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเขาก็แตกใบอ่อนมาตามสัดส่วนของเขานั่นเอง คำถามตรงนี้แหละครับเป็นคำถามที่คาใจแคลงใจ ก็คือว่าอ้าวแล้วมันไม่กระเทือนกระดอกเหรอ อย่างน้อยดอกก็ร่วงดอกจะบานมันก็จะไม่ค่อยติด ผมอธิบายอย่างนี้ เรายืนยันและก็มีงานวิจัยที่เป็นงานยืนยันได้ชัดเจนว่าถ้า ในกรณีที่ทุเรียนเนี่ยเขาพัฒนาใบตามธรรมชาติของเขาไม่มีผลกระทบต่อการ ผสมเกสรแน่นอนแต่ถ้าในกรณีที่เป็นการบังคับสิครับ และเขาทะลักออกมาเป็นชุดใหญ่อันนั้นมีผล เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้อยากจะให้ท่านลองฟังและก็ลองนำไปพิจารณาดู สิ่งที่เราไม่ควรปฏิบัติก็คืออย่าไปใช้สารคุมใบ แต่ท่านจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนก็ได้ตามที่ท่านคิดว่าท่านต้องการใช้ จะเป็นสูตรสะสมหรือจะเป็นสูตรเสมอก็แล้วแต่นะครับอันนี้อธิบายให้เห็นชัดเจนเลยว่า สูตรไหนก็ได้ ด้วยความสบายใจของท่านแต่ถ้าถาม ว่าผมแนะนำสูตรไหนก็เป็นสูตรเสมอเพราะเราต้องการปริมาณไนโตรเจนสูงขึ้นมา เสร็จแล้วอาหารเสริมพลังงานต่างๆก็เหมือนกันทุกประการครับพลังงานก็ต้องเป็นรูปของกรดอะมิโน acid นะครับอย่างเช่นตัวอะมิโนแท็กโซมินอนอะมิเคลแมกอะมินอนหรือโซมินันหรือจะเป็นเทเนอร์อันนี้ก็คือตัวเสริม ส่วนกรณีธาตุอาหารจะเป็นแคลเซียมโบรอนหรือจะเป็นแคลเซียมเดี่ยวโบรอนเดี่ยวก็ได้อีกเช่นเดียวกัน ธาตุที่มีความจำเป็นอีกตัวหนึ่งถ้าในกรณีที่เป็นใบอ่อนก็คือแมกนีเซียม ตามที่ท่านอาจารย์เลื่อมศักดิ์วัฒนกุลได้อธิบายไว้ในเรื่องของการบำรุงไม้ผลในระยะดอกในช่วงที่มีอากาศหนาวเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะต้องไม่ลืมอยู่อย่างว่าถ้ามันหนาว เนี่ยรากฝอยเนี่ยเขาจะไม่ทำงานการดูดซับธาตุอาหารนั้นก็จะน้อยเพราะฉะนั้นธาตุที่มีความจำเป็นก็คือแคลเซียมมีโบรอน และก็มี แมกนีเซียม นี่คือธาตุที่มีความจำเป็นในระยะของการพัฒนาดอก สังกะสีอีกตัวหนึ่งในสภาวะอากาศที่หนาวเย็น เพราะฉะนั้นธาตุเหล่านี้จึงมีบทบาทสูงเราก็เสริมเติมเข้าไป ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ท่านต้องทำความเข้าใจนิดนึง เพราะหลังจากที่เราให้ปัจจัยไปแล้ว ประเด็นที่เรา คลายความกังวลได้ก็คือ เรารู้แล้วถ้าทุเรียนเขาแตกใบอ่อนเองเขาจะแตก 30% 40% แตกส่วนย่อแตกส่วนข้างอะไรก็แล้วแต่ พอถึงเวลาที่ดอกใกล้จะบาน ซึ่งผมได้อธิบายมาเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่าขั้นตอนการดูแลดอกในขั้นตอนที่2กับที่3ท่านก็ปฏิบัติตรงนั้นไป ทำให้ดอกสมบูรณ์ขั้นตอนที่2ทำให้ดอกมีความสามารถในกระบวนการผสมเกสรขั้นตอนที่3และหัวใจสำคัญก็คือการควบคุมปริมาณน้ำคือการควบคุมปริมาณน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ดังนั้น ทุเรียนที่ผ่านการแตกใบอ่อนหรือในขณะที่แตกใบอ่อนที่เราพบทุกปีคือ ก่อนดอกบาน หางแย้ไหม ใบอ่อนเดินใบอ่อนแลบอะไรเหล่านี้นะครับท่านสบายใจได้เลยว่าผลตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีครับ ถ้าท่านควบคุมปริมาณน้ำได้อย่างถูกต้อง และทางนี้เนี่ยต้องอธิบายต่อให้เข้าใจแบบจบเลยคือ พลังงานที่มีจบจากใบเก่านะครับใบเดิมที่มีอยู่นั้นมีสภาพใบที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เขาก็จะมีพลังงานส่วนหนึ่งไปช่วยที่ดอกส่วนที่สองก็ไปช่วยที่ใบอ่อนและดอกที่กำลังใกล้จะบานเขาจะหยุดใช้พลังงาน เขาจะหยุดใช้พลังงานเพราะนั้นประเด็นตรงนี้จึงไม่มีปัญหา กรณีที่ท่านจะมีปัญหามากที่สุดก็คือความเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในช่วงดอกบานเท่านั้นคราวนี้เราก็กลับมาดูแล้วครับว่าในเมื่อเราวางแผนการบริหารจัดการใบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูในเรื่องของโรคกับแมลง ถ้าเราจะพูดถึงโรคกับแมลงนั้น จากนี้ไป เราจะพบปัญหาอะไรในทุเรียน ในระยะดอกเป็นลูกโป่ง ดอกกลมเป็นลูกโป่งอันนั้นก็คือเพี้ยแป้ง เราทราบดีแล้วว่าเป็นเพี้ยแป้ง เพราะฉะนั้นในการควบคุมเพี้ยแป้งนั้นเราก็จะต้องเฉพาะเจาะจง ที่ผมต้องเน้นเรื่องของการตัดแต่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ปัจจัยในการควบคุมเพี้ยแป้งเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากเพี้ยแป้งแล้วก็ยังมีในเรื่องของเพี้ยลากำมะหยี่ ซึ่งเราก็มีโตกุไทออน โตกุไทออนใช้ในอัตรา300 ซีซีบวกสารจับใบฉีดไปที่ตำแหน่งที่มีอาการ ปลอดภัยครับสบายใจได้ต่อดอกไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น แต่ท่านต้องไม่ลืมอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ คือสารพวกนี้เขาจะเหม็น ก็ต้องยอมรับตรงนี้กันก่อน โตกุไทออนเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ผมทำงานวิจัยและก็เห็นผลชัดเจน แต่ว่าเราก็เอามาใช้ร่วมกับยาเชื้อบัว ไลซินัสของบริษัทแอปพลายเคม สองตัวทำงานร่วมกันไลซินัสเราก็ใช้ไป300ถึงครึ่งกิโลนะครับโตกุไทออนเราก็ใส่300 ซีซีสารจับใบใส่ไปแล้วก็ฉีดไปในกลุ่มตาในจังหวะตรงนั้นเราจะพ่นปัจจัยแล้วเนี่ยเราจะใส่อย่างอื่นไหมท่านใส่ได้ทั้งนั้นแหละครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับอันนี้ก็คือแมลงตัวที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ก็มีเพี้ยแป้ง ส่วนกรณีเพี้ยลากำมะหยี่ เราก็มีกรณีอีกต่างหากเสร็จแล้ว เราก็จะมาเจอคันนี้คือหนอน ลัง หนอนเหล่านี้เริ่มมีการระบาดแล้วก็โดยการพยายามที่ตัวหนอนเนี่ย เขาจะดึงดอกเอามารวมกันเป็นกลุ่มแล้วตัวเองอาศัยกัดกินอยู่ภายใน เราจึงมักว่าเรียกเป็นหนอนลังก็คือเขาดึงดอกออกมาบางครั้งนะครับมองภายนอกเหมือนกับมีเส้นใยอันนั้นคือเชื้อราที่มันเกิดจากสิ่งสกปรกเกิดจากน้ำหวานเกิดจากอะไรพวกนี้เอง วันนี้เรามีอาวาทาซึ่งเป็นสารควบคุมหนอนดื้อยาได้ทุกชนิดแต่ท่านต้องเข้าใจนะครับสารตัวนี้วันนี้ซื้ออาวาทาแถมอาวาทา แต่อาวาทานั้นเวลาที่เราพ่นไปแล้วเนี่ย จะทำให้หนอนนั้น หยุดกินอาหารแต่จะไม่ตายนะครับเขาจะไม่ตายก่อนภายในฉับพลันเหมือนกับพ่นปุ๊บดิ้นปั๊บล่วงพลอกอะไรเหล่านั้นไม่มีนะครับ สารเหล่านี้จะเข้าไปทำลายระบบประสาทของเขาแต่ตัวอวทานนั้นจะเข้าไปตัดคำสั่งให้หนอนหยุดกินอาหาร แล้วก็ค่อยๆตายไปภายในเวลา3วันเพราะฉะนั้นปัญหาหนอนดื้อยาจึงไม่เกิดขึ้นกับในกลุ่มยาเหล่านี้ ใช้ร่วมกับปัจจัยอื่นได้ทั้งหมดอันนี้คือหนอน ในด้านของเพลี้ยไฟวันนี้จะมีปัญหาเพลี้ยไฟอยู่แค่เพียงดอกก่อนดอกบานเท่านั้น ถามว่าทำไม เพลี้ยไฟมันไม่กินดอกเหรอ พี่น้องเกษตรกรครับท่านต้องไม่ลืมนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรากลัวเนี่ยเราจะกลัวจนกระทั่งทำให้เรานั้นขาดความรอบคอบ อะไรก็ตาม ที่มันเป็นสีเขียวเข้ม เพลี้ยไฟจะไม่ทำลาย เพราะมันแข็งปากมันลงแทงลงไปไม่ได้ มันจะทำลายเฉพาะตอนดอกอ่อน นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการพ่นปัจจัยมีใช้คอไพรีฟอร์ดมันไม่มีผลการระบาด แต่พอก่อนดอกบานสิครับตรงนี้แหละจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะช่วงดอกบานเนี่ยเราก็จะหยุดกระบวนการใช้ปัจจัย ผมอธิบายย้ำตรงนี้นิดนึงว่าก่อนดอกบาน เราจะต้องบริหารจัดการให้เสร็จเพราะในช่วงดอกบานเนี่ยเราจะไม่เอาอะไรเข้าไปพ่นให้เกิดการกระทบกระเทือน ต่อกระบวนการผสมเกสร คือบางท่านเข้าใจผิดนะครับที่ผมนำสาระ ออกไปนำเสนอ นั่นก็คืออะบาเมกตินกับไซเปอร์เมทิน เอาพูดกันความจริงนะครับบังเอิญเนี่ย ท่านก็ไปที่ร้านค้าก็ไม่ทราบว่าที่ไหนขออภัยไม่พูด เขาก็บอกว่าพ่นไม่ได้ไอยาสองตัวเนี่ยพ่นไม่ได้คือเขาก็ฟังนะครับ คือคำว่าไม่ได้เนี่ยไม่ใช่นะครับ คำว่าไม่ได้หรือคือไม่ควรพ่นก่อนดอกบานเท่านั้น เพราะมันมีผลต่อกระบวนการในเรื่องของความแข็งแรงของรังไข่ตัวเมียการผสมละอองเกสรตัวผู้เท่านั้นเอง ถ้าเป็นดอกอ่อนดอกเพาะดอกอะไรระยะเหล่านี้ท่านใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับอะบาเมกตินไซเปอร์เมทิลเนี่ย ใช้ได้ทั้งหมด ยกเว้นก่อนดอกบานเท่านั้น ซึ่งมันมีผลไม่ใช่ว่าทำให้ดอกไหม้ดอกแห้งหรอกครับแต่มันทำให้แค่ดอกไม่สมบูรณ์ในเรื่องของเพศ เพราะฉะนั้นในจังหวะตรงนั้นเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นพวกโปรวาโดนะครับเป็น770เป็นโมแรน นี่คือประเด็นจะเป็นตัวฟิโปรนิลนะครับท่านก็ใช้ได้ แต่หลักการนั้นก็คือใช้ยากลุ่มนี้เขาจะมีฤทธิ์คุมได้ยาวนานกว่า นี่คือเหตุผลเท่านั้นเอง โดยเฉพาะตัวที่ ค่อนข้างจะปลอดภัยต่อผึ้ง นั่นก็คือตัวโมแรน ดังนั้นการพ่นปัจจัยเหล่านี้เราจะไปพ่นก่อนดอกบานเพื่อให้ตอนดอกบานเนี่ยเขาไม่มีศัตรูมารบกวน อย่างตัวอาวาทานี่อยู่ได้20วัน อย่างตระกูลเพลี้ยเหล่านี้อย่างน้อยก็ประมาณ 10-15 วันปลอดภัยจนกระทั่งเขาบานเสร็จ หลังจากนั้นเราก็ปรับมาเป็นยาพื้นฐานปกติครับจะเป็นอีบาเมกตินจะเป็นอะบาเมกตินจะเป็นตัวอะไรก็ตามท่านใช้ได้ทั้งสิ้น อันนี้คือในด้านของแมลงเราจะต้องจัดการให้เสร็จ แต่เหตุผลหนึ่งเนี่ยที่ผมต้องเอาเรื่องการตัดแต่งมานำเสนอให้ท่านเห็นภาพเนี่ย ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าถ้ามันแน่น ปัจจัยที่เราพ่นจะไม่สัมผัสตัวแต่ถ้าเราตัดแต่งตามขั้นตอน ยาที่เราฉีดจะลดปริมาณลงผลที่เราฉีดเข้าไปจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนี่คือเหตุผลอีกประการหนึ่ง ในด้านของเชื้อราล่ะ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเชื้อราวันนี้เนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงข้อมูลสถิติ เราจะมีปัญหาดอกร่วง อากาศ ถ้าจากวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก 20-21 องศาเซลเซียส และถ้าเป็นไปตามคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาวันที่ 25 ธันวา 5 มกรา อุณหภูมิอาจจะต่ำกว่านี้แล้วปัญหาทุเรียนตอนนั้นอยู่ในระยะหัวกำไล ท่านจะเจอปัญหาอยู่เรื่องเดียวครับคือ จู่ๆดอกก็ร่วงกลูหมดเลย แล้วร่วงในระยะไหนร่วงในระยะหัวกำไลกำลังจะเข้าดอกหอม แล้วก็ร่วงเป็นบางต้น ไม่ได้หมดทั้งต้น เหตุผลนี้ผมกำลังที่อยากจะฝากไว้เป็นประเด็นสาระเพื่อเตือนภัยไว้ก่อนเท่านั้นเองนะครับว่าเราเคยติดตามแล้วศึกษาเรื่องนี้พบว่ามันเป็นเชื้อราตัวเดียวกับโรคของดอกแห้งของเงาะนั่นก็คือเชื้อราคาโดสปอเรียม เพราะฉะนั้นถ้าในสภาวะที่อุณหภูมิที่หนาวเย็น ท่านต้องไม่ลืมอยู่เรื่องนะครับความชื้นสัมผัสในอากาศจะต่ำอากาศจะแห้งแล้งแล้วมันก็จะทำให้เชื้อราเหล่านี้ระบาดตัวที่จะช่วยได้คือความชื้น เพราะฉะนั้นในกรณีที่ผมได้อธิบายไว้ในเรื่องของการให้น้ำเป็นส่วนหนึ่งคือการสร้างบรรยากาศสร้างความชื้น ส่วนสารเคมีนะครับเราใช้ยาพื้นฐานแคปแทนบวกคาเบนดาซิม แคปแทนบวกคาเบนดาซิม โปรฟิโคนาโซลบวกไดฟิโคนาโซลก็อย่างเช่นตัวคาวาเคียวเบลคุดนะครับ เบลคุดไปบวกคาเบน หรือจะเป็นในส่วนของแคปแทนบวกคาเบน อันนี้ใช้ได้ทั้งนั้นฟรินแอนทาโคน นี่คือปัจจัยที่เราควรจะพ่นก่อนที่สภาวะอากาศจะหนาวเย็นเราหาจังหวะที่เราพ่นปัจจัยเมื่อไหร่เราก็พ่นตัวนี้เข้าไปสักครั้งหนึ่งก่อนดอกบาน แต่ถ้าท่านถามผมว่า ในกลุ่มนี้เนี่ย ยาตัวไหน ที่ตรงกับเชื้อมากที่สุดก็จะเป็นแคปแทนนะครับ แล้วก็ตัวเบลคุดเอาไปบวกกับไพลิซานก็คือคาเบนดาซิม ก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้เบ็ดเสร็จในขณะเดียวกันที่เราจะพ่นเราใส่ยาเพี้ยไฟได้ไหมได้อย่างแน่นอนนะครับ และถ้าเราจะใส่ ปัจจัยที่เราจะต้องพ่นครั้งสุดท้ายมีนิป มีหรือโบลอนโกอันนี้คือโบลอน มีอะมิโนมีสาหร่ายอะมิโนสปีดบูมเซเนกอนทีเคบูสเตอร์มีอะโทนิกมีเอิร์ธ23หรือมีไททานิก ตรงนี้เราพ่นไปในครั้งเดียวกันได้หรือไม่ คำตอบคือได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ คือบางอย่างบางเรื่องเนี่ยผมต้องเรียนว่า ท่านอาจจะได้รับข้อมูลจากการฟังการบรรยายของนักวิชาการต่างๆแต่ลองฟังดูครับ ว่า กรณีของการที่เราจะปฏิบัติถึง 2-3 ครั้งเนี่ยมันย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราจะปฏิบัติครั้งเดียวก็ง่ายที่สุด คือปัจจัยอะไรก็ตามที่เป็นกลุ่มฮอร์โมนหรือเป็นกลุ่มที่มีความละเอียดเราก็เอามากวนกับ Super Action อย่างเช่น ท่านต้องการใช้สารกำจัดแมลง ท่านต้องการใช้สารกำจัดเชื้อราและกลุ่มปัจจัยในครั้งเดียวกันเนี่ย เราจะผสมอะไรก่อน เราก็ผสมพวกกลุ่มปัจจัยอาหารเสริมพลังงานก่อนนะครับ นั่นก็คือพวกอาโทนิก สปีดบูมเซเนกอนทีเคบูสเตอร์โบรอนหรือว่านิปอะไรเหล่านี้เสร็จใส่แต่ละอย่างแล้วก็กวนไปกวนไปกวนไปเสร็จส่วนตัวอวตารหรือจะเป็นตัวสารกำจัดเชื้อราเราก็เอาไปกวนกับ Super Action แล้วเราก็มาใส่และเราก็นำไปพ่น แค่สารจับใบใส่ไหมก็เราเอาไปกวนกับ Super Action หรือสารจับใบแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงปฏิบัติได้ในครั้งเดียวกัน สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ
ปัญหา จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากคืนวัน